นะครับตอนนี้เป็นเวลานั่งคิดเรื่องของสุขภาพคิดให้ทะลุว่าปีนี้จะหนักกี่กิโลจะออกกำลังกายวันไหนจะวิ่งกี่โมงนะครับจะไปวิ่งกับใครชุดมีหรือยังนะครับคิดให้มันจบว่าสุขภาพเราจะเอาไงกับมันกันแน่ในปีนี้ใช่ไหมครับ คิดให้รู้ไม่ใช่แค่ละเมอฮัดเชยมาว่าเออเราจะผอมลง หรือหรือบอกว่าสักวันหนึ่งเราจะออกกำลังกายไม่มีทางเลย เชื่อผมเถิดแล้วก็พิสูจน์มาแล้วถ้าไม่ตั้งใจจริงไม่มีทางเกิดผลเพราะแค่ตั้งใจจริงยังลำบากเลย จริงไหมครับดังนั้น หน้าที่เราหนึ่งช็อตเรื่องสุขภาพเอาไงกับมันกันแน่ใช่ไหมจบเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเรื่องการเงินใช่ไหมตอนนี้แหล่งรายได้มีแค่ไหนเงินมีเท่าไหร่ทรัพย์สินทั้งหมดมีอะไรที่ดินบ้านเรือนไร่นานะครับภรรยาสามีรวมไปเสร็จมาบวกกันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับท่านจะต้องรู้ทรัพย์สินของท่านว่าท่านมีทรัพย์สินเท่าไหร่กันแน่ทรัพย์สินหนี้สินลบกันก็กลายเป็น กลายเป็นมูลค่าสุทธิของท่าน อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมเรื่องอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมครับพี่น้องมีมีใครบ้างที่ท่านตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ปีนี้ให้จบหนึ่งรอบมีไหมครับ ตอนนี้ต้องถึงไหนแล้วนะฮะของป๊อปจำได้ไหม เลวีนิตินะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ต้องถึงเลวีนิติแล้ว จริงไหมครับพี่น้องยังทันไหมครับพี่น้องบอกกันครับยังทัน ใช่ไหมฮะ รีบเร่ง speed อ่านก็ยังทันมิฉะนั้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะ We wish you a Merry Christmas <laughs> We wish เวลามาเร็วมากเลยนะพี่น้องไม่ทันไรตอนนี้ปีสองพันสิบสองจบไปแล้วนะครับตอนนี้เดือนมกราคมผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนเวลาปีนี้หมดไปแล้วประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้วเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ เคลียร์แต่ละเรื่องนะครับประการที่หกก็คือเรื่องความเสียหายด้านจิตวิญญาณสุดท้าย นะครับ ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสองบอกว่าเมื่อเราทำบาป พระเจ้าก็จะไม่สามารถ มายุ่งเกี่ยวกับเราได้ เมื่อเราทำบาป สิ่งที่เราได้รับมาก็คือความพอใจในการทำบาป แต่สิ่งที่เราเสียไปคือความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้สร้าง พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของทุกอย่างผู้เป็นแหล่งพลังงานทุกอย่างอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสองบอกแต่ว่าบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยก เห็นไหมครับ บาปชั่วของเจ้าทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของท่าน และบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้า พระองค์จึง ไม่ได้ยิน ใช่ไหมครับ นี่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พระเจ้าไม่ได้ไปไหน เราต่างหากที่ห่างพระเจ้าไป ปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถจะใกล้ชิดพระเจ้า ไม่ใช่อยู่ที่ตัวพระองค์แต่เป็นที่เราเอง ถ้าเรายินดีละทิ้งบาปพระเจ้าจะให้กำลังแก่เราเอ๊ะไหมครับ การหาพระเจ้าไม่ใช่ธรรมบัญญัติที่บอกว่าเราต้องไม่ทำบาป แล้วเราถึงมาหาพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงบอกว่าเราต้องยอมรับว่าเราบาป แล้วขอพระเจ้าช่วยเห็นไหมครับ การไปหาหมอเราไม่ต้องหายไข้ก่อนแล้วค่อยไปหาหมอ แต่การหายไข้คือเราต้องยอมรับว่าเราเป็นไข้แล้วเราไปหาหมอ ไปต้องฟังทันไหมครับ ศาสนาบอกว่าคุณต้องทำคุณต้องดีคุณต้องรักษากฎ คุณถึงจะดีได้ แต่เรื่องราวของพระเจ้าว่าขอให้คุณแค่ยอมรับว่าคุณทำไม่ได้คุณพ่ายแพ้ แล้วคุณไม่มีกำลัง แล้วพระเจ้าจะช่วยท่านเราเรียกสิ่งนี้ว่าการยอมรับความบาป เราเรียกสิ่งนี้ว่าการกลับใจใหม่ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการยอมรับว่าตัวเองผิด เห็นไหมครับ จึงไม่น่าเสียหายที่เราจะยอมรับว่าเราพลาดพลั้งไป เราพูดมากไป เราพูดน้อยไป เราใช้อารมณ์มากไป เรา ควรจะรู้สึกมากกว่านี้ เราไม่ค่อยดูแลสิ่งที่ควรจะเป็น ไม่น่าเรื่องน่าอายอะไรที่ผมหรือพี่น้องจะยอมรับว่าเราบกพร่องในบทบาทการทำงานบทบาทสามีบทบาทภรรยาบทบาทของลูกบทบาทของที่ทำงาน นักธุรกิจจะสามารถร่ำรวยได้ถ้าเกิดท่านยอมรับว่าท่านมีปัญหาเรื่องการดูแลลูกน้อง ท่านมีปัญหาเรื่องการเก็บเงินส่วนตัว พระเจ้าต้องการเพียงแค่การให้เรายอมรับความจริงใช่ไหมครับ การยอมรับความจริงว่าเราป่วยเป็นอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของการหายป่วยทั้งหมด พระเจ้าปรารถนาให้ท่านยอมรับความจริง ให้ท่านยอมรับสภาพจริงๆของท่านพระคัมภีร์ได้บอกแล้วว่าความบาปทำให้เกิดความเสียหายได้จิตวิญญาณเราไม่สัมผัสพระเจ้า เราไม่รู้สึกถึงการทรงสถิตของพระองค์ ทำให้เราก็ขาดกำลัง แล้วเราก็ไม่สามารถไปต่อได้ เป็นเหมือนกับแกะที่หลงไปรอคอยวันที่จะต้องถูกทำลายไป ทำให้บางครั้งเราหาบางอย่างทดแทนใช่ไหมครับคนในโลกนี้ห่างพระเจ้าไปจึงหาบางอย่างทดแทนเช่นหา happiness นะฮะต้องการหาความสุข เราหาต้องการหาสันติสุข นะครับเราต้องการหาความมั่นคงในชีวิตเราต้องการหาการเติมให้เต็มอิ่ม เราต้องการหาความหมายของชีวิตแท้จริงแล้วความสุขการเติมให้เต็มอิ่มความมั่นคงนั้นอยู่ในพระเจ้าใช่ไหมครับมันอันเดียวกันเลย นะครับการมาเจอพระเจ้าอวยพรยิ่งกว่าการเจอลูกค้า ที่ออเดอร์เยอะเห็นไหมครับ เพราะลูกค้าออเดอร์เยอะวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ออเดอร์ก็ได้ วันหนึ่งเขาอาจจะไปออเดอร์บริษัทอื่นก็ได้การที่ได้เรียนได้อย่างดี ท่านอาจจะคิดว่าเรียนได้ดีมากแล้วมันจะโอเค คนที่เรียนได้เก่งมากมายก็เริ่มเรียนในชีวิตก็มาก มากไปก็ต้องเยอะแยะไปดังนั้น บางคนคิดว่าการท่องเที่ยวทำให้เกิดความสุข บางคนคิดว่าการที่อยู่ในที่สงบไร้ผู้คนจะทำให้เกิดความสงบ บางคนคิดว่าการมีเงินมากทำให้เกิดความมั่นคงบางคนคิดว่าการมีข้าวของมากทำให้เกิดความเต็มอิ่ม บางคนคิดว่าการได้ทำความดีมากๆน่าจะนำมาซึ่งความหมายของชีวิต บางคนคิดว่าการที่เราได้ทำตามใจที่ตัวเองคิด น่าจะเป็นทางออกของชีวิตที่แท้จริงแท้จริงหารู้ไหมว่าเราสามารถได้สิ่งนี้ทั้งหมด จากการมาเจอพระเจ้าเอเมนไหมครับ เหมือนปีนี้ที่ค่ายของ ดิออแคมป์ของเรานะเราตั้งใจหลายอย่างที่จะทำให้สำเร็จในค่ายปีนี้เราอยากจะพาพี่น้องไปเที่ยวทะเล เราอยากจะพาพี่น้องไปพักที่สวยงาม เราอยากจะมีสักคืนหนึ่งเป็นปาร์ตี้ชายหาด สังสรรค์กลางปีกัน เราอยากจะมีทุนนู่นนี่นะครับหลายอย่างที่เราปรารถนาปรากฏว่าสิ่งที่เราค้นพบทีหลังก็คือว่าเราสามารถพบได้ใน ดิออแคมป์ ไหมครับเราได้ทั้งโรงแรมได้อันเดียวแล้วก็ cover ทุกอย่างหมดเลย เมื่อเราได้พระเจ้าเราจึงได้ทุกสิ่งเห็นไหมครับ เมื่อเราไม่ได้พระเจ้าเราก็ไม่ได้สักอย่างเดียวพระเจ้าจึงจอบตอบโจทย์ท่านได้พระองค์ทรงให้สันติสุขให้ความสุขให้ความมั่นคงในชีวิต ในชีวิตผมยิบรู้จักพระเจ้ามายี่สิบหกปีผมสัมผัสว่า พระเจ้าเป็นผู้ให้ความมั่นคงในชีวิตมากกว่าลูกค้า พระเจ้าให้ความมั่นคงมากกว่าความสามารถของผมเอง พระเจ้าทรงให้ความมั่นคงแก่คนมากมายด้วยเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นคือหกประการ ของสิ่งที่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งต่อไปเราจะมาดูในสิ่งที่ สามารถจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นวันนี้จู่หัวไว้นิดหน่อยว่าการที่เราสามารถจะเป็นคนที่มี ภาวะที่มีความมั่นคงในชีวิตได้นั้นจะต้องมีสองประการเป็นประการสุดท้ายนี้นะครับการแก้ไขปัญหาในชีวิตจะต้องมีสองประการประการที่หนึ่งคือการ สามารถจะเข้ามาเพื่อ ยอมรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าได้นั่นคือประการที่หนึ่งยอมรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าประการที่สองก็คือการติดตามแสงสว่าง เหมือนที่บอกพี่น้องสักครู่นี้ว่าโลกนี้เป็นเหมือนถ้ำและเราจะออกจากถ้ำได้ก็คือการหาตะเกียงนำทางนั่นเองการที่เราสามารถจะพ้นจากความบาปได้ก็คือการยอมรับการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์แล้วก็ติดตามพระองค์ไปเห็นไหมครับเป็นพูดกันว่ายอมรับการช่วยเหลือ และติดตามพระองค์ไป นี่คือคำตอบสุดท้ายที่เราจะพ้นจากความบาปได้เหมือนคนไข้อาการโคม่า เขาจะพ้น จากความทุกข์ได้ก็คือยอมรับการช่วยเหลือแล้วก็ทำตามที่นายแพทย์บอก เราแม้ว่าเรามีความทุกข์มาวันนี้ด้วยความทุกข์ยากลำบากเพียงใดบางคนทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้านบางคนกำลังอยู่ในปัญหาการแยกทรัพย์สมบัติบางคนท่านไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนธุรกิจที่ทำอยู่ก็มีความย่ำแย่ธุรกิจที่มาใหม่ก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างไรบางคนในภาวะใกล้รีไทร์หรือเรียนหนังสืออย่างมีความ ไม่มีความสุขในชีวิต เพราะผลจากความบาปที่เป็นแกนทำให้เกิดปัญหามากมายวันนี้เป็นทางออกสำหรับท่านที่พระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเหลือท่านได้โดยการยอมรับการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์เหมือนคน สองพัน ล้านคนที่ยอมรับมาแล้ว และการเดินตามพระองค์ไปรายละเอียดนั้นเราจะสามารถดูในครั้งต่อๆไปด้วยกันให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ